สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ แองเฟเนาะก็มีน้องๆอะไรคนทักมาขอเยอะมากๆนะฮะกับแองเฟที่เสริมของใหม่แล้วซึ่งคุณพ่อไม่ได้เสริมแค่ของใหม่ล่าสุดนะครับคุณพ่อเสริมของก่อนล่าสุดด้วยนะเพราะว่ามันออก Myturnz มา2รอบนะฮะกับแองเฟเพราะฉะนั้น list นี้จะใส่ของเสริม2ครั้งเลยนะฮะก็ เอาจริงๆถ้าไม่มีก็มีตัวใส่แทนได้แต่คุณพ่อไม่ได้เอามาก็ใส่ตัวเพิ่มพลังไปนั่นแหละง่ายๆเพิ่มพลังตาม dam ง่ายๆหรือตัวยิง dam อยากได้ยิงก็ใส่ยิงอยากได้เพิ่มพลังก็ใส่เพิ่มพลังเนาะก็ deck ใหม่เอาจริงๆนะคุณพ่อก็ยังไม่ถนัดกับการเล่นแองเฟซึ่งตอนนี้มันสนุกขึ้น แต่แลกกับด้วยความที่มือใหม่คุณพ่อพูดได้เลยว่ามือใหม่เล่นยากอาจจะต้องมีประสบการณ์เล่น Vanguard บ้าง ถึงจะเล่นได้ถนัดแล้วก็ต้องมีการคิดเยอะพอสมควรอาจจะต้องคิดขั้นตอน1 2 3 4เยอะมากๆเพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยไม่ถนัด deck แบบนี้นะเพราะว่าปกติแล้วค่อนข้างจะไม่มีสมองในการเล่นนะ จะวิ่งไปชกเขาอย่างเดียวไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นชินมังคุสนะฮะร่างใหม่ ข้ามเวลามานั่นเองเนาะ ของตอนนี้คุณพ่อล่าสุดคุณพ่อเห็นในเว็บ Myturnz มีแล้วนะไปซื้อในเว็บ Myturnz ได้ทั้งแองเฟทั้ง โนวาแกปเปอร์เลยนะฮะ ตัวเริ่มคุณพ่อใช้เป็น เจ้าหมอนี่ก็จะใช้เป็น เอดรอยเลสเนาะก็ เลยทับจั่วหยิบ Crucial Ticket 1ใบขึ้นมือง่ายๆจบๆเนาะ ให้มันเข้าตีไม่ใช่หรอกมันติดตีไม่เฉยเนาะ ใช้ตัวไหนก็ได้แหละจริงๆแองเฟไม่ได้ fix แน่นอนว่า deck นี้เป็น deck มังคุสนะฮะก็ตอนนั้นใส่ว่า เซฟิลอสเอสเตอร์ชินมังคุสเมเล็กเนาะก็ 12,000 มี protect auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูก damage check ต้อง damage check อย่างเดียวนะคือการเจ็บ dam นั่นแหละ จะ drive check ไม่ได้นะต้อง damage check ถ้า vanguard เราเป็น Arc Eger มังคุสเมเล็ก ก็คือไอ้ร่างธรรมดาร่างแรกอะ ทิ้งมือหนึ่งใบแล้ว superior ride มันจาก damage zone ถ้าเกิดว่าคุณยืนเป็นร่างแรกปุ๊บคุณเจ็บ dam อะเข้าครับเข้า van ครับเจ็บหนึ่ง dam เป็นเจ้าหนี้ทิ้งมือหนึ่งใบถ้า van เป็นอันนี้ก็ เท่ากับฮิวฟรีหนึ่งใบโดยการทิ้งมือหนึ่งนั่นเอง ดีเก่ง อีก skill หนึ่ง Active Vanguard นะครับใน turn เราถ้าเรามี Force Marker เอ้ยถ้าเรามี Protect Marker ในสนาม2ใบหรือมากกว่าแถวหน้าระบวกหมื่นเนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่ง Continue Vanguard เหมือนกัน unit ทั้งหมดที่อยู่ในช่อง rear guard ที่มี Protect unit เหล่านั้นจะไม่ถูก retire จากความสามารถของการ์ดนะครับเก่งมากเก่งสุดๆไปเลยนะฮะ เป็นตัวเล่นหลักของ deck เนาะเพราะฉะนั้นใส่4นะครับ แน่นอนว่าอย่างที่เห็นว่า skill บอกว่าขอ van ติดชื่อมาคูดเมเล็กเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ อาร์คเอเตอร์มาคูดเมเล็กธรรมดา 4 ใบนะครับ บังคับใส่ 4 ทั้ง 2 ร่างเลยเนาะ12,000มี protect เหมือนกัน auto vanguard เมื่อลงสนาม counter blast 2ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด2ยิง dam คู่แข่ง 1 dam ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า counter blast 2เหมือนกันเรา heal 1ก็ถ้าเราเริ่มขึ้น 3 ก่อนเราก็ได้ยิง dam เขา1ถ้าเราขึ้น 3 ที่หลังเราก็ได้ heal 1 dam อีก active vanguard per turn นะฮะ soul blast 1 call การ์ดจาก drop zone ไม่เกิน 3 ใบลงช่อง rear จากนั้น unit แถวหน้า 3 ใบจะบวก 3อาจจะบวกตัวละ 5,000 เนาะเป็น skill active หมายความว่าถ้าคุณกด skill นี้ปุ๊บ call มา 3 ตัวหรือ 2 ตัวหรือ 1 ตัวก็ตามแถวหน้าบวก 3,000 แล้วคุณเจ็บ dam เป็นไอ้นี่ แล้วมี protect marker 2ใบปุ๊บแถวหน้าไอ้2ตัวจากบวก 5,000 จะบวกอีก 11,000เป็น 15,000 เก่งเก่งมากๆใส่4นะครับ deck นี้นี่เห็นว่ามันใส่เกรด3แล้วมันมีการที่เอา3/3เยอะมากๆ เพราะฉะนั้น ติดโรงพยาบาลไว้คู่หนึ่งเลย โรงพยาบาลเคลื่อนที่ฟีเทอร์พาเลสเนาะ12,000มี protect auto van rear มันโจมตี counter blast อ่ะ soul blast เกรด3 2ใบ ต้อง soul blast เป็นเกรด3ทั้ง2ใบเลยนะ ความ damage เราทั้งหมด ตัวมันจะบวก 20,000 บวก cri และห้าม PG โคตรดีกับ deck นี้เนาะเพราะว่า deck นี้มันมีการทับ3ทับ3อ่ะปั๊ม protect เยอะมากๆ เกรด2ใบแรกนะฮะ จะเป็นของจาก Myturnz เหมือนกัน อันนี้จะออกในชุดเดียวกับกาวีเอลเนาะก็จะเป็น Back Mapping ซาลาฟีเอลเนาะพลัง 9,000 shield 5,000 Continue rear guard ใน turn เราถ้ามีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของเราใน turn นี้บวก10,000 skill บนซ้ำ skill ล่างนะครับ skill ล่าง auto van rear เมื่อลงสนาม soul blast 1ใบ heal เรา1ใบแล้วเจ็บ dam มันบอกว่าให้เจ็บ dam หมายความว่าถ้าเช็คได้ heal ได้ front ได้ cri ได้ draw trigger ก็จะจิ้มหนึ่งตัวบวกหมื่นแล้วได้เกิดผล trigger ก็บวก cri ได้จั่วอะไรพวกนี้ไป เก่ง เก่งมากๆ skill นี้สามารถใช้ได้ชื่อละหนึ่งครั้งก็จะเหมือนกับพวกเนมานที่ลงห้อง van ครับ soul blast 1 heal และเจ็บ คุณจะลงอีกตัวหนึ่งแล้วกด skill ไม่ได้แล้ว ลงไปปุ๊บมันจะเป็นวานิลา แต่มันบอกว่า skill บนที่บอกว่าบวกหมื่นเพราะว่าเห็นการ์ดใบใหม่เข้า damage ทั้งสองตัวจะได้เหมือนกัน แต่จะแค่ rescue check ไม่ได้นั่นเองนะฮะ เรียกง่ายๆเนาะ rescue check เนาะก็มันเป็น skill เก่าของแองเฟภาค G เนาะไอการที่จะ heal แล้วเจ็บ dam เนี่ยทำได้ turn ละครั้งนะฮะใส่สี่ซึ่งไอเนี่ยมันมีใน Myturnz ถ้าไม่มีหรือยังไม่อยากซื้อ เพราะว่ามันจะออกในชุดของเซราคิเอกาวีเอลพบเอฟอีกนานนะกับกาวีเอลจะออกอีกหลายเดือนนะ ก็ใส่พวกตัว soul blast 1ยิงเอา rear เขาเข้า dam ก็ได้ หรือบวกพลังตาม dam ก็ได้แทนได้ทันทีนะครับ ไม่ซีเรียสเนาะ เกรด2อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะฮะเพราะว่า deck นี้ตอนนี้มันเป็น deck ที่เล่นกับ Protect 2ไปแล้วนะฮะแบบ 100% ก็จะเป็น Amputation Angel 8,000 shield มือ8,000 shield 5,000 Continue rear guard ถ้าในแถวแนวตั้งในกับ unit นี้มี marker อยู่ ตัวมันบวก 15,000แค่มีอยู่บน marker มันอยู่หน้าหรืออยู่หลัง marker อยู่หลังก็ตาม มันก็บวก 15,000อยู่ดี อีก skill หนึ่ง Continue rear guard ในการโจมตีอยู่นี้โจมตี ถ้าเรามี Protect Marker 3ใบหรือมากกว่า บนสนาม คู่แข่งไม่สามารถปา PG ได้ ตีแรงเนี่ยไม่พอห้าม PG ด้วย เก่งมากๆหนึ่งตัวนะฮะ เกรดหนึ่งใบสุดเอ้ยเกรด2ใบสุดท้าย ก็จะเป็นเจ้านี่เอ็ดดอชายเนาะก็พลัง 9,000 shield พัน Continue van rear ใน turn เรา ถ้ามีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ใน turn นี้ของคู่แข่งตัวมันบวกหมื่นอีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อมันโจมตี van คู่แข่ง เอา rear guard คู่แข่งหนึ่งใบเข้า damage zone แล้วคู่แข่ง heal หนึ่ง dam เท่ากับว่ามันตีปุ๊บ คู่แข่งได้ดูคู่แข่งโดนยิงหนึ่ง dam ก็คือเอา rear เข้า dam แล้วก็ heal skill บนของไอ้นี่จะติดก็บวกหมื่นแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ retire แต่ชินมังคุดบอกว่าการ์ดที่อยู่บน Accel อ่ะการ์ดที่อยู่บน Protect จะไม่ถูก retire จากความสามารถของการ์ดหมายความว่าถ้า ไอ้นี่มันอยู่บน Accel อยู่บน Protect ตี14,000ยิงหนึ่ง dam ก็ยิง rear เข้าหนึ่ง dam เป็น24,000 skill ตายมันจะไม่เกิดเพราะว่าชินมังคุดบอกว่าห้ามตายแต่ชินมังคุดหวดอ่ะบวกอีกถ้ามี marker Protect สองใบ จะเป็น19 29 29ไอ้นี่บวกอีก10,000เป็น39โคตรแรง เช่นเดียวกัน น้องคนนี้ก็จะแรงขึ้นไปอีกเหมือนกันนะฮะห้ามถ้ามีสามใบก็ห้าม PG ด้วย เกรด2ก็จะใส่อยู่12ใบมาตรฐานเลยนะฮะ เกรดหนึ่งคุณพ่อไม่ได้ติดใบใหม่เนี่ยสี่ใบเนาะใส่ไว้แค่สามเพราะว่า skill มันเป็น skill act ถ้าไม่เจอ clan เผา clan ยิงหรือถ้ามีมังคุดเมเล็กขึ้นมือมันมีโอกาสใช้ได้เรื่อยๆอยู่แล้วอะมันรีไซเคิลของได้ไง ก็ใส่ไว้สามใบนะฮะ เป็นใบใหม่เนาะ เพรสซิเตอร์แองเจิล8,000 shield หมื่น active rear guard once per turn soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็นำการ์ดที่ติดมังคุดเมเล็กจาก drop หนึ่งใบไปแปะ top ก็คือทำให้การันตีได้ชินมังคุสเจ็บ dam นั่นเอง ใส่ตัวช่วยเสพไว้ 3 ใบนะฮะ ก็จะเป็นเซทิโอแองเจิลก็เล่นคู่กับตัวเกต2เนาะ8,000 shield หมื่น continue rear guard ถ้าในแถวตั้งที่อยู่ในนี้อยู่มี protect marker อยู่ น้องจะไม่ถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งแล้วก็เสพจากแถวหลังได้ ก็สามารถเสพหมื่นหรือเสพ20,000ได้ถ้า protect อยู่ที่ตูด อย่างนี้ น้องก็จะเป็นตัวที่เอามาเสพจากหลังเป็นเสพ20,000ได้นั่นเองก็เวลาเล่นแองเฟหลายๆคนก็มันจะวาง protect ไว้หลังอันนึงหรือไว้หน้าอันนึงแล้วก็บางคนอาจจะวางไว้หลังหมดเลยก็ได้เพื่อที่ให้น้องมาช่วยเสพเพราะว่า มังคุดเมเล็กมันสามารถ ชุบมาได้ทุก turn ไง เสพแล้วก็ชุบมาใหม่เสร็จแล้วก็ soul blast ชุบมาใหม่ได้ อันนี้อาจจะต่างกับโครงที่แล้วนะเพราะว่าโครงที่แล้วคุณพ่อใส่เนี่ยแค่2ใบนะแต่ว่าตอนเนี้ยมันจำเป็นที่จะต้องใส่เยอะมากๆเพราะฉะนั้นใส่ไว้3ใบนะฮะ เป็นออทิสแต็กแองเจิล 8,000 ชูหมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามจากมือเปิด deck 7ใบเอาการ์ดที่ติดชื่อ อาร์คแองเกอร์มังคุดเมเล็กก็คือมังคุดร่างแรก ขึ้นมือถ้าเอาขึ้นมือเอาน้องเข้า soul ถ้าเปิด7ไม่เจอก็อยู่ที่ rear ต่อไปนะฮะใส่3ใบ จำเป็นสุดๆแล้วก็ใบนี้เป็น promo งานแข่งเนาะใส่ไว้คู่เดียวนะฮะก็จะเป็น เบลลี่ฟูลเมลแองเจิล 8,000 ชูหมื่น active rear guard เอาน้องเข้า soul สลับมือกับ dam เรา1ใบแค่นี้เองซึ่ง ไอตัวเนี้ยถ้าไม่มีไปใส่ตัวสลับ dam ตัวอื่นได้มันมีอีกตัวหนึ่งที่เสีย counter blast และสลับ dam ได้หรือทิ้งมือสลับ dam อะไรพวกเนี้ย ใช้แทนกันได้หมดเลยแค่เอามาสลับให้มาคูดขึ้นมือเฉยๆแล้วมันได้เพิ่ม soul คุณพ่อเลยติดไว้ หรือบางคนอาจจะเอาตัวที่ เก็บกับใต้แล้วจั่วแล้วเก็บพวกเนี้ยก็ได้แล้วแต่ถนัดนะฮะ แต่ตัวนี้ก็ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเป็น promo นะครับ ถ้าไม่มีใส่ตัวอื่นได้เพราะว่ามันใส่แค่นิดเดียว เอามาแค่สลับ dam เฉยๆ deck นี้ใส่ draw trigger 4ใบนะครับก็เป็น draw PG แล้วก็ติด draw ธรรมดาไว้ใบหนึ่ง deck นี้มีการ จั่วทิ้งมีการอะไรพวกนี้เยอะก็ติด draw ไว้ไม่เสียหลาย แน่นอนนะฮะว่า cri 7ใบนะครับตึงๆ แล้วก็ฮิว4โอเค ก็วิธีเล่นของ deck นี้ก็เอาจริงๆก็คือโครงเดียวกันกับมัคคุดเมเล็กเดิมที่เล่นกับ protect 2คุณพ่อไม่ได้ทำคลิปมัคคุดเมเล็ก protect 2เนอะ ทำแต่ protect 1ก็ขึ้นเกรด1เอาจริงๆถ้าไม่ซีเรียสนะจะขึ้นอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่มีเกรด3บนมือก็อาจจะเก็บน้องนี้ไปบนมืออาจจะขึ้นเป็นไอ้นี่ก็ได้เพราะว่ายังไงละ soul blast ออกได้อยู่แล้ว แล้วก็ตีถ้ามีบนมือก็เอามาลงนี่ก็ได้แล้วก็เปิด7หยิบมาคุดถ้าหยิบได้ก็เอาน้องเข้า soul หยิบมาคุด แล้วก็เอาน้องเข้า soul ไปแป๊บ แค่นี้ ขึ้น2ขึ้น2 deck นี้ก็ยังถือว่าไม่ fix ขึ้นเป็นใครก็ได้ ให้ดีหน่อยก็ขึ้นเป็นคนนี้ มันจะทำให้เราถ้าเรามี dam เนาะ ถ้าเราเจ็บสัก1 dam สมมติเจ็บ1 dam เดี๋ยวนี้ปุ๊บ ride น้องลงมาครับ soul blast หนึ่ง deck นี้ต้อง soul blast ตัวเล่นเพราะฉะนั้น soul blast ของเล่นออกไปก่อน เพราะว่าเราชุบได้ Rescue Check heal หนึ่ง dam แล้วเจ็บหนึ่ง dam เจ็บเป็น critical trigger ครับ van คีพลัง van แล้วสมมุติเราไม่อยากจะลง rear ให้เขามาตี อาจจะเจอแบบคางเงโร่หรืออาจจะเจอเป็นนารุที่เขามียิงบอร์ดก็ตีไป19,000แล้วก็มีการ์ดได้ใหม่เข้า damage zone บวกอีกหมื่น เอ๊ะ skill บวกหมื่นอ๋อ skill หมื่นช่อง rear 19,000สองคี van ก็แรงแล้ว ขึ้นสามขึ้นสามก็ขึ้นเป็นชินมาคุดเมเล็ก Imaginary Gift Protect 2นะฮะ skill ของมาคุดเป็น active ไม่ต้องรีบกด คุณค่อยๆ set board ไปก่อน ก็ ถ้ามือเราถืออ่ะสมมติมันจะได้เห็น combo นะมือเราถือไอ้นี่อยู่แล้ว แล้วเราอยากจะให้มันเจ็บเป็น trigger อ่ะเป็นไอ้นี่ คุณก็ลงเจ้านี่มาก่อนอาจจะลงข้างนี้ก็ได้ เพราะว่าข้างนี้ไม่ได้ทำอะไรเนาะ คุณก็กด skill ของเจ้าหมอนี่ soul blast หนึ่งก็เหมือนเดิม soul blast ตัวเล่นออกไป จั่วหนึ่งแล้วทิ้งมือหนึ่งใบ คุณก็ทิ้งเป็นชินมักคุด แล้วเขาบอกว่าถ้าแล้วก็เอาการ์ดที่ติดมักคุดเมเล็กหนึ่งใบจากหลุมไปแปะ top deck เราจะชุบได้สามตัวในหลุมเราอะมีแน่ๆแล้วสามตัวนี้ เราสามารถชุบสามตัวนี้ได้ก็โอเค ไม่ซีเรียส ก็ กด skill van ครับ soul blast หนึ่ง soul blast ตัวนี้ เอามาช่วย boost เฉยๆ heal สามใบตอนนี้ในหลุมเรามีสี่ตัวนี้คุณอาจจะลงตัวนี้มาหนึ่งตัว สองตัว อันนี้เพราะมันได้เสพได้แล้วมันเสพหมื่น ถ้าเป็นอย่างนี้คุณพ่อแนะนำมาตัวนี้ลงนะสามตัว แล้วก็เจ็บหนึ่ง dam ครับ เจ็บเป็นชินมาคุด skill ของชินมาคุดเมื่อเจ็บ damage zone เป็นตัวมัน soul blast หนึ่งเอ้ย ทิ้งมือหนึ่ง superior ride Imaginary Gift Protect 2 การ์ดทุกใบที่อยู่บน protect จะไม่ตาย จะไม่ถูกยิง แล้วก็มี protect สองใบแถวหน้าบวกหมื่น สองตัวนี้บวกไปสามตัวนี้บวกตัวละห้าเอ้ยสองตัวนี้บวกอีกตัวละ5,000จาก skill ตอนชุบ คุณพ่อไม่ได้ลูกเต๋ามานะวันนี้เลยพูดอย่างนี้ไปก่อนนะ บวกตัวละ5,000จาก skill act ของร่างแรก แค่นี้ เนี่ย soul มีโอเคป่ะ soul พร้อมใจพร้อมเราทำได้ เอาข้างไหนตีก่อนก็ได้ หรือเอา van วิ่งก่อนเลยก็ได้เพื่อออก trigger เอา van วิ่งเผื่อ trigger ออกก็ข้างนี้วิ่งต่อ อ่ะเพิ่ง ไอตัวนี้ลงเพิ่งเพิ่งเพิ่งย้อนย้อนย้อน ไอตัวนี้ลงมาคุณสามารถทำ rescue check ได้อีกครั้งหนึ่งนะ soul blast หนึ่งอ่ะ soul เป็นมาคุดทิ้งอ่ะมาคุดอาจจะเก็บไว้เพราะว่าเรามีโรงพยาบาล soul เป็นตัวเริ่มทิ้งไป เมื่อลงสนาม rescue check ได้เป็น draw trigger จิ้มหนึ่งตัวบวกหมื่นจิ้มให้ จิ้มให้จิ้มให้ตัวนี้บวกหมื่น แล้วก็จั่วหนึ่ง skill ของคนนี้แบบจั่วเฮ้ยจั่วของเล่น skill ครับ skill เป็น active ยัด soul เอามือกับ dam สลับกัน เอา draw PG ขึ้น แล้วก็เอาอะไรก็ได้หนึ่งใบไปแปะ dam แค่นี้ แล้วก็ลากน้องลงมา ข้างบนอาจจะมีเจ้าหมอนี่มาแทน ช่วยตีแทน อันนี้ก็จะบวก15,000อยู่อ่ะ ตัวนี้จะบวก5,000แล้วก็ตัวนี้จะบวก15,000ไอ้ตัวนี้จะบวก10,000จาก skill van เนาะใช่ไหมใช่ อ๋อแถวหน้าอ่ะใช่ เพราะว่าแถวหน้าสามตัวบวก5,000 5,000 5,000ใช่ไหมล่ะแต่ว่าตอนนี้มันไม่อยู่หลังแล้ว แต่ว่าพลังมันให้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นพลังยังอยู่ โอเค แค่นี้ van วิ่งเลย หรือถ้าเขากลัวเขาเสพทิ้งหมดแล้วก็เอาข้างนี้เปิดก่อนก็ได้ อันนี้บวกหมื่นเพราะมีใบใหม่เข้า dam แล้ว ตัวนี้ skill เมื่อตีครับ เอา rear คู่แข่งลง dam บวกหมื่นเห็นลง dam เป็น20,000อ่ะ10สตาร์ที่14 24,000 van ให้อีก10,000เป็น34,000 34,000บวกอีก8,000 34 42 42บวกอีก5,000เป็น47โคตรแรง van ตีอ่ะ เมื่อจบการต่อสู้ ถ้ากด skill ยิง rear retire แต่ว่า van บอกว่าถ้าอยู่บน protect ไม่โดน retire van วิ่ง2-2แล้วก็ข้างนี้ trigger ลงข้างนี้หมด สตาร์ทที่ 14 เหมือนกัน 14บวก8เป็น 22 22บวกอีก10,000เป็น32 32บวกอีก10,000เป็น42 เหมือนกัน โคตรแรง แล้วก็ trigger ไอ้ draw trigger เมื่อกี้ให้ข้างไหนนะลืมไปแล้วให้ข้างนี้ใช่ไหมข้างนี้ก็จะเป็น4 52เนาะแรงกว่าเดิมไปอีก เนี่ยเล่นอยู่แค่เนี้ย และปัญหาของมันมีอยู่อย่างเดียวในตอนนี้กับ deck นี้นะฮะ ก็คือเวลาเริ่ม turn ใหม่ คุณจะต้อง ถ้าอยากจะเล่นต่อ คุณจะต้องมีมัคคุดมา ride ใหม่ทุกตา ไม่อย่างนั้นมันจะเสีย concept ของ deck ก็คือ deck มันจะเล่นยากสมมติถ้าคุณมีชินมังคุดมา ride ใหม่อย่างเงี้ยสองตัวนี้เสพทิ้งได้เลยเสพ15,000ไอ้นี่ก็เสพได้นะเสพหมื่นจากตูดได้อ่ะยืมมาก่อนขี้เกียจหาอ่ะอาจจะให้ข้างนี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 ้ คุณต้อง ride ใหม่อย่างเงี้ย แล้ว soul blast หนึ่งหรือกด skill ไอ้นี่ก่อน soul blast หนึ่งก็ได้ แล้วก็จั่วทิ้ง อ่ะ สมมุติว่าเก่งมากๆ เก่งจะจัด ในหลุมเรามีไอ้นี่อยู่หรือยังไงก็ตามไม่รู้แหละ จั่วทิ้งไปในเนี่ย แล้วเก็บขึ้นไปบน แล้วก็กด skill van rescue check เอ้ยไม่ให้ rescue check กด skill van สมอ่ะโอเค เข้าใจละ ลืมลืมลืม กด skill ของไอ้นี่ใช่ไหมเมื่อกี้เอาอะไรออก เอาน้องออก โอเค น้องกลับมาใหม่ กด skill ของไอ้หมอนี่ soul blast เป็นชินมัคุดเมเล็ก จั่วหนึ่ง แล้วเก็บชินมัคุดหนึ่งใบไปแปะ top แล้วก็กด skill van ต่อถอดเกตหนึ่งออกมา แล้วก็ชุบ3ตัว คราวนี้แบบปิดแล้ว ผมคิดว่าผมจะปิดแล้วคุณพ่อ ก็1ตัว ชุบจากหลุมนะ2ตัว ตัวสุดท้ายเป็นใครก็ได้ชุบๆมาเถอะ เป็นไอ้โทรโข่งนี่เหมือนเดิมก็ได้ หรือเพื่อใช้อาจจะเป็นเท่านี้นะ เลคิวเช็ค ไม่ใช่เลคิวเช็คเจ็บ dam เจ็บ dam ครับ เจ็บ dam เป็นชินมังคุดบัตหนึ่งทิ้งมือ ไม่ใช่บัตหนึ่งทิ้งมือ ทิ้งมือหนึ่ง โรงพยาบาลแรงอยู่แล้ว เอาข้างนี้ข้างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าสองข้างนี้ห้าม PG แบบ 100% อ่ะ skill โรงพยาบาลหรือคุณถ้าสมมติในนี้มีตัวอยากใช้หรืออาจจะเป็น ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็ได้หรืออะไรก็ตามแล้วแต่ อยากจะเก็บขึ้นมาคุณก็กด skill น้องยัด soul ไปก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าไม่จำเป็นอยากให้ van แรงด้วย คุณก็กด skill โรงพยาบาลเลย soul blast เกรด3 2ใบบวก20,000บวกคีความ dam ทั้งหมดห้าม PG ข้างนี้มี protect 3ใบแล้วห้าม PG เหมือนกัน แรงทุกเลน บวก5,000บวก5,000บวก5,000แล้วก็ตัวนี้บวก15,000บวก15,000แล้วก็บวกอีก15,000อ่ะนับพลัง ถ้าอย่างนี้ก็ให้ van วิ่งก่อนเลยก็ได้เพราะว่าสองข้างเนี้ยห้าม PG คู่ van จะออกที่30,000นับพลังดูนับเล่นๆเนาะ20,000 25,000 35,000 45,000 45,000 2ขีถ้าไม่ trigger เลย บวกอีก10,000จาก van เป็น55,000 55,000 2ขีไม่เอา trigger ไม่เอา PG ข้างนี้ล่ะ ข้างนี้สตาร์ทที่17 17บวก30,000เป็น47 47บวก van อีก10,000เป็น57เอาอะไรมาไม่แรง57ห้าม PG 50,000สองข้างห้าม PG ทั้งคู่อะ ซึ่งถ้าทำอย่างนี้ได้ก็คือคุณจะเก่งมากๆ เพราะว่าไอ้โรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ใช้น้อยกว่าน้องคนนี้ ซึ่งถ้าเล่นจริงๆอาจจะเป็นน้องคนนี้ยืนสองข้างจะมีโอกาสได้ใช้ เยอะกว่ายืนเป็นโรงพยาบาล มากๆ นั่นเองก็ไอ้หมอเนี่ยมันค่อนข้างเก่งถ้าเราสามารถ ride เป็นมังคุสเก่าได้ทุก turn แบบคุณสามารถสู้พี่ได้ ride ทับทับอย่างเงี้ยไปปุ๊บ แล้วคุณก็ถอดไอ้ร่าง ride ใหม่ปุ๊บคุณก็ถอดไอ้ร่างเนี้ยร่างชินออก แล้วก็ทิ้งมือจั่วทิ้ง แล้วก็เอาร่างชินเนี่ยกลับไปแปะ top แล้วก็เจ็บแค่เนี้ยวนไปได้เรื่อยๆถ้าเกิดว่า ไอ้ร่างชินเนี่ยมันทำให้ร่างเก่ามาเล่นง่ายขึ้นเฉยๆเอาจริงๆคุณพ่อเห็นจากเพื่อนที่เล่นญี่ปุ่นมาเขามาบอกคุณพ่อว่า ในเซตของชินมาคุสเนี่ย มันยังมีเกรด2อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้ แล้วเขายังไม่เอาเข้ามาไงไม่งั้นมันจะเก่งแบบเก่งมากๆเลยมันเป็นตัวฟาร์มหรืออะไรไม่รู้สักตัวหนึ่งอะ ก็ ตอนเนี้ยพูดจริงๆคือชินมังคุดเก่งขึ้นเยอะมากๆจากเดิมคือตอนแรกอะ deck มันก็เล่นได้แล้วนะแต่ตอนนี้คือมันเก่งขึ้นเลยอะเก่งขึ้นแบบเท่านึงอะ ก็ทำให้คนที่เล่นแองเฟน่าจะดีใจเนาะที่ได้ของเล่นเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ ของในอนาคตตอนนี้ก็ยังมีอยู่แค่2 clan เนาะก็ยังมีแค่โนวากับ แองเฟอนาคตอาจจะมีอันใหม่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะก็ต้องติดตามชมละกันว่าจะมีอะไรต่อไปหรือเปล่านะฮะ วันนี้คุณพ่อ ไปก่อนแล้วนะฮะก็งงตรงไหนคอมเมนต์ข้างล่างคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะตามไปตอบเนาะ แล้วก็ คลิปนี้น่าจะมาวันจันทร์มั้งถ้าไม่มีผิดพลาดน่าจะมาวันจันทร์แล้วก็ สัปดาห์นี้ก็น่าจะมี Vanguard 08 ออกใช่ไหม ก็อาทิตย์หน้าเราจะได้ดู 08 กันทีนี้คุณพ่อจะพยายามเอาพรีเมียมลงมาให้เยอะที่สุดเพราะว่า 08 มาก็มีอยู่ 5 6 deck แล้วอะที่จะต้องทำของ standard เนาะก็ ตอนนี้ก็พยายามไล่พรีเมียมที่ทำเสร็จแล้วให้หมดก่อนละกัน <laughs> เยอะมากๆโอเควันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ